ฟูจิทำอะไรฟูจิ ขุด สระเลี้ยงหอยเหรอลูก ปาด ท่านผู้ชม อันนี้บ่อหอยนะคะบ่อหอย
ขุดไปด้านล่างยากจัง ขุดไปหาผู้หญิงยากจัง
จะมีตะไคร่น้ำขึ้นนะคะอากาศมันร้อน
ผู้หญิงจะขุดลึกขนาดนั้นเลยเหรอ โอเค
แล้วก็ปล่อยน้ำลงค่ะ ปล่อยน้ำลงมีผักบุ้งด้วย ไม้เราก็จะ สักไม้ไว้เป็น นี่หอยค่ะ หอยเชอรี่ นี่ค่ะหอยเชอรี่ มีผักบุ้งนะคะผักบุ้งมาปลูก อันนี้ไข่หอยเชอรี่เขาจะมาวางไข่ตรงนี้นะคะ นี่คือบ่อหอยของน้องฟูจิ นี่น้องฟูจิกำลังขุด โอ้เก่งมากๆเลยโอ้โหโอ้โห จะต่อบ่อให้มันใหญ่ๆกว้างๆนะคะเลี้ยงหอย โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้โหไม่เหนื่อยเหรอครับ
ไม่
พักก่อนครับ ช่วยพ่อนะคะโอ้ โห ทำบ่อกว้างๆทำบ่อหอย
ไม่เยียง
เหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อย เหนื่อยแค่นิดนึง พอไหว
พอไหวจะทำอะไรครับ ทำอะไรครับ
ขุดดิน
ขุดดินทำอะไรครับ
ทำสระว่ายน้ำ
เอา
ของกบ ของหอย
ของหอย
กับ ปลา
อ๋อเลี้ยงหอยเลี้ยงปลาเลี้ยงปูเหรอครับ
กับปู แล้วก็กับเขียด
โอ้กับเขียดเลี้ยงทุกอย่างเลยเหรอ โอ้ โอ้ โหพักก่อนครับพักก่อนครับ
ตอนทำงานมันไม่ลำบาก
ตอนทำงานมันไม่ลำบาก
มันจะดี
มันจะดี
ตอนโตจะได้ไม่ทำ
อ๋อ ต้องทำตอนเล็กๆไว้เหรอครับ
ครับ
เดี๋ยว ท่านผู้ชมคะ เดี๋ยวไปอัปเดตให้ดูนะคะ
เอ้ยดินหนักจัง โอ้ย นั่งที่พื้นก่อน
บ่อเลี้ยงหอยใกล้จะเสร็จแล้วลึกแล้ว ความลึกได้นะ อันนี้บ่อเก่าค่ะ น้ำจะขุ่นไปหน่อยนะคะ น้ำขุ่นๆพี่น้อง เพราะว่าฝนตกหัวตะเศร้าไหมคะ ฝนตกเพิ่งจะเสร็จ เพิ่งจะหยุดตก เบิ่งพี่น้องเบิ่งไข่มัน ไข่หอยเชอรี่ด้วยค่ะนี่โอ้ขึ้นมาไข่ เขาสีไข่ตอนกลางคืนไหมคะ ใหม่ที่เขา ปักไว้เป็นระยะระยะเนี่ย เพื่อที่จะให้หอยมันไข่ด้วยค่ะ หอยเชอรี่ บ่อไก่เสร็จแล้วค่ะ พอกับลูกน้องฟูจิกำลังขุด น้องฟูจิกำลังขุดเลยใกล้จะเสร็จแล้ว ความลึกอีกชั้นหนึ่งก็เสร็จ ก็จะได้หอยก็จะมีบ้านใหม่เพิ่มอีก กว้างขึ้นอีก
ถอดชุดได้ไหม เต็มเต็ม้ขา
โอ ฝนตกเพิ่งจะเสร็จนะคะ ดินก็จะเหนียวหน่อย
ดินเหนียวใส่รองเท้าเลย
ดินมันเหนียวใช่ไหมขุดยาก พ่อลูกกำลังขุด บ่ออยู่นะคะ ค่ะเมื่อนี้กัน พามาเบิ่งหมักหอยด้วยค่ะที่เลี้ยงเอาไว้นะคะ บ่อใหม่เสร็จแล้วมาอัปเดตให้ดูอีกวันหนึ่ง บ่อใหม่เสร็จแล้วนะคะกำลังปล่อยน้ำลงเลย กว้าง มากๆเลยค่ะ หอยก็กำลังลงไปข้างล่างค่ะ ปล่อยน้ำไปค่ะปล่อยน้ำใส่ หอยบางตัวลงทยอยลงไปแล้วนะคะ เขาเห็นน้ำใหม่ เขาทยอยลง บ่อเก่าค่ะ มีไข่หอยเชอรี่เต็มเลย ปล่อยน้ำค่ะ น้ำไหล มีหอยลงไปแล้วค่ะเป็นบางส่วน เดี๋ยวเราจะหาผักบุ้งหาอะไรมาปลูกนะคะบ่อใหม่ เราไม่ใช้ผ้ายางรองพื้นนะคะเพราะว่า มันจะร้อนนะคะมันไม่เป็นธรรมชาติเราจะใช้แบบอย่างนี้เลยนะคะบ่อแบบดินล้วนๆเลยค่ะบ่อธรรมชาติเลยค่ะ ขุดประมาณ 3-4 วันค่ะเพิ่งจะเสร็จ กว้างประมาณ 2 เมตร 50ค่ะ2 เมตร 50ยาวก็ประมาณ3 เมตรนะคะ ได้อยู่นะคะสำหรับ เลี้ยงไว้ กินไว้เหลือกินก็ขายนะคะ เห็นหอยมันเยอะดีเลี้ยงง่ายหอยเชอรี่นะคะกับหอยจุ๊บ ก็ถ้ามีปลาเราก็สามารถมาปล่อยได้นะคะ นี่บ่อเก่าค่ะ เราใช้ใบมะละกอให้ หอย เชอรี่มันชอบมาค่ะ อันนี้ไข่เต็มเลยนะคะไข่ สีชมพูอ่อน สวยงามมากค่ะ มีทั้งผักขั้นจอง ผักบุ้งที่เราปลูกเอาไว้นะคะ จะเริ่มปล่อยน้ำให้มันเต็มนะคะ ปล่อยมันเต็มแล้วเราก็จะหาผักบุ้งหาอะไรมาปลูกนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปเท่านี้นะคะ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูอีกทีค่ะ หลังจากปลูกผักบุ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ช่องน้องฟูจิจิรภัทร Channel ค่ะ สวัสดีค่ะ